จ้า วันนี้เรามาดูแอร์ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย โฟกัส ไม่อยากจะ โอ้ย ดูนะครับ ลูกค้าแจ้งน้ำหยด ลูกค้าแจ้งน้ำหยดมา หยดแบบไหนไม่รู้ ดู หยดจากข้างหลังฮะเตือนตันนะเนี่ย โฟกัส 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 ดูด้านหน้า ขยักขยง ว้าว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 น้ำหยด น้ำหยด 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 เนี่ย ดูสิ ว่าน้ำหยด มันเป็นสาเหตุของน้ำหยด จัดการลื้อเหมือนกันเนี่ย ระวังน็อตเนี่ย สนิมกินหมดแล้วระวัง <coughs> เดี๋ยวให้ช่างเขาลื้อ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ